ตัวนี้จะเป็นแบบรวมเลยนะครับก็คือแบบตัวครอบนะครับแบบพิมพ์ครอบนะครับ ก็คือแบบ9นิ้ว
ดูนี้
นะครับรูปทรงนะครับ9นิ้วนะครับ7นิ้วนะครับตัวนี้7นิ้ว
อืมอืม อืมโอเค
ครับน้ำหนักก็จะเท่ากันกับตัวใส่พิมพ์เลยนะครับใกล้เคียงกันนะครับ103กับ102
ใกล้เคียงกัน ตัวนี้เอาไหมลูกตัวนี้มายกไปเลยยาวตัวนี้
ตัวใส่พิมพ์ตูดจะสวยกว่า ตัวนี้จะเป็นแบบ6นะครับ6นิ้ว
หรือใส่วงวิน
เดี๋ยวขอน้ำหนัก ครับ74นะครับจะหายไปประมาณ6นะครับเท่ากันนะครับ
อ่ะโอเคไหมลูก
ครับ
เทพ
ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นการเทสนะครับแบบตัวพิมพ์ครอบแบบลิงนะครับรูปทรงลักษณะนะครับจะ ตรงขอบนะครับจะออกมาแบบย่นๆแบบนี้นะครับเกือบทุกตัวเลยถ้าใช้แบบลิงนะครับตัวนี้ขนาด6นิ้ว ตัวนี้ขนาด7นิ้วนะครับ7นิ้ว ถามว่ารูปทรงสวยไหมก็สวยนะครับแต่ว่าก็จะมีรอย นิดนึง นะครับ ตัวนี้ขนาด9นิ้วก็จะเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลยถามว่ารูปทรงสวยไหมสวยนะครับรูปทรงสวยนะครับความสูงได้น้ำหนักได้ทุกอย่างนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบพิมพ์หลุมนะครับแบบพิมพ์หลุม แบบพิมพ์หลุมนะครับดูความแตกต่าง ครับพิมพ์หลุมนะครับขอบจะไม่มีนะครับรูปทรงเชฟสวยเลย นะครับ เชฟสวยเลย นะครับเชฟจะสวยมากเลย นะครับอันนี้จะเป็นแบบ9นะครับแบบ9ครับเรามาดูแบบ7กัน แบบ7นะครับดูครับเชฟจะสวยมาก นะครับเชฟ ตรงด้านข้างนะครับจะสวยมากเลย นะครับรูปทรงตูดนะครับสวยมาก หน้าสวยมากนะครับ ส่วนตัว6นิ้วนะครับ เชฟนะครับรูปทรง สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ ปึ๊บ สวยมากเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับที่ตามที่เทสกันวันนี้เนาะก็คือถ้าจะให้ผมเลือกผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับ ในเรื่องของการขึ้นตัวการขึ้นขอบ นะครับการขึ้นตัวการขึ้นขอบแล้วก็ความสวยความสม่ำเสมอ นะครับของลมนะครับก็คือตัวนี้มันจะไม่ปะทะลมมากก็คือรูปทรงมันจะได้นะครับก็จะสวยสวยกว่านะครับสรุปว่าตัวนี้ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกตัวนี้จะสวยกว่านะครับจะพรีเมียมกว่าครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับถ้าจะลดต้นทุนลดคอสตัวไหน นะครับ ดูความแตกต่างครับสวัสดีครับ ครับหลังจากที่อบเสร็จนะครับ ตัวนี้จะเป็นพิมพ์นะครับแบบพิมพ์นะครับ6นิ้ว7นิ้ว9นิ้วนะครับผม รูปทรงจะสวยส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบริงครอบนะครับ6นิ้ว9นิ้ว7นิ้วนะครับรูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับดูความแตกต่างนะครับดูความแตกต่างนะครับ ตัวนี้ผิวหน้าผิวจะตึงกว่านะครับใส่พิมพ์จะตึงกว่าส่วนใส่ริงครอบนะครับจะออกเป็นย่นๆหน่อยนิดนึงนะครับ ครับจะสวยกว่า เห็นได้ชัดเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ โอเค เห็นได้ชัดเลยนะครับ